ได้ยังคะใช่กองผูกเลยนะใช่กองพูกอืมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวนายอเดรจะพับ เนาะค่ะขอบคุณนะที่สอนค่ะค่ะลงยอดมาค่ะนะได้กล่าว <coughs> กาหกันเอหัะไรเนี่ยอีกไม่บอดเขาโยกอีกทีโยกทีไม่ต้องเอาหลังที่ไปมันหน่าเกลียวเรื่องมาด้านนี้นิดนึงดนนี้ยวมเดียวไม่ต้องเยอะใหารับกับไปกับไปกันไป วันนี้นะคะทางอำเภอลาดถุงแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะภายใต้การอำนวยการของท่านนรุมศักดิ์สุทธนากรนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะได้อํำนวยการให้ประชาชนได้รับความสะดวกนะคะแล้วก็ให้อําเภอเนี่ยให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะวันนี้ ก้องพพนะคะอายุ26ปีแล้วนะคะเขามีคุณพ่อเป็นคนไทยนะคะเกิดที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีความที่พ่อไม่รู้กฎหมายพ่อเขาก็กลัวว่าถ้าแจ้งเกิดแล้วจะถูกจับพ่อเขาก็เลยไม่ได้แจ้งเกิดก้องพบนะคะแล้วก็ มาวันนี้นะคะคุณพ่อ,อได้รับความลำบากกับก้องพบนะคะที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็เลยมาติดต่อที่อำเภอลาดตุ่มแก้วนะคะทางในอำเภอและประหลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ปกครองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็เลยให้คุณพ่อกับก้องพบไปตรวจดี a ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะปรากฏว่าตรวจแล้วก้องพบเนี่ยกับพ่อเนี่ยเป็นพ่อลูกกันจริง99.9%นะคะเพราะฉะนั้น ทางอำเภอจึงมีความมั่นใจว่ากล้องพบเป็นลูกของพ่อร้อเอร์ซนซึ่งพ่อเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นกล้องพบก็จะได้สิทธิ์เป็นคนไทย ทุกอย่างนะคะทางในอำเภอและประหลัดอำเภอจึงได้ทําบัตรประจําตัวประชาชนให้กับกล้องพบแล้วก็มีการเพิ่มชื่อให้เป็นคนไทยสมบูรณ์แบบร้อปเซในวันนี้วันที่28เมษายน2566ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับกล้องพบด้วยที่เป็นคนไทยมีสัก์และสิทธิ์เหมือนคนไทยคนอื่นทุกประการในวันนี้นะคะทางอำเภอลาดถุ่แก้วก็แสดงความยินดีกับก้องพบและก็คุณพ่อและก็พี่สาวด้วยค่ะ ค่ะวัสดีค่ะที่ผ่านมาไปตรงไหนก็ทํางานยากครับไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับจะทําอะไรก็ยุ่งยากครับผมก็ดีใจครับผมได้บัตรแล้วแล้วก็ขอบคุณนายอำเภอด้วยครับที่ทําบัตรให้ผมรประหลาดด้วยแล้วครับขอบคุณมากครับผม